ไอ้ตก โอ้ย
เปียกเปียกใส่เข้าไป
ของแกเหรอ
เออในกระเป๋า
ไม่ไม่มันต้องถอด
ชนชนตอ
โอ้
เบี้ยวอ่ะมันเบี้ยวเลยอ่ะ
ไม่เมื่อกี้ชนต้นไม้พอดี
ค้าง
ค้ำแล้วค้ำแล้ว
ไปไม่ได้เลยขยับไม่ได้แล้วเนี่ย ยังแค่ด้านหนึ่งแล้ว
ระวังข้างหลัง
ปึ๊บปึ๊บ
อ๋อ
แก่งอ่ะโอ้ไปแล้ว ย่อ นี่กล้องกล้อง นี่จะได้รถข้าง ข้างล่าง ผมเปิดไม่เป็นเมื่อกี้ไม่ผมถ่าย ไปแล้ว อันนี้กระเป๋า
ตรงมาก่อนตรงมาก่อน
อ๋อ
โอ้ เอาสลิงมาก่อนดึงให้มันขึ้นมาก่อน เฮ้ยไม่ต้องร้องแล้วถอยไม่ได้แล้วมันแขวน เฮ้ยดึงสลิงมาก่อนต้นไม้ มันแขวนแล้วมันแขวนแล้ว
เกี่ยวเลยเกี่ยวเลย
เออเกี่ยวหน้าเลย
เดี๋ยวต้นนี้เลย
มันต้องแขวนกับอะไรด้วยป่ะต้องใช้ไอ้นั่นเขาด้วยป่ะคะ
เนี่ยเกี่ยวต้นนี้ก็ได้มา
ใกล้ๆอ่ะใกล้ตอใกล้ๆอ่ะ
พี่แล้วมันต้องใช้อะไรของเขาด้วยป่ะต้องเกี่ยวกับอะไรเขา
อยู่ อยู่ไหม บัวตอนนี้พอเนี่ย
ตอนไหน ตอนใกล้เนี่ยพอ
เออตอนนี้พอ
แข็งนะ
ให้มันขึ้นมาเฉย เนี่ยตอนสั้นเนี่ย
หมดหมดเลยเดี๋ยวเก็บเข้า
เออเดี๋ยวเก็บได้นะ น้ำเก็บเลยเก็บรอเก็บรอ เก็บเลย เก็บไปเก็บไป เออเกาะละ ดึงให้หน้าขึ้นมาก่อนมันแขวนแล้ว
ต่อเล็กไปเปล่าคะ
เล็กหรอ
<coughs>
อ้าวดึงลูกเฮ้ยทางดึง ดึง ดึง เออวิ่งวิ่งวิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเร่งวิ่งก่อน
กระสอบพี่บูเอากระสอบคลุม
อ่าวิ่งเนี่ยวิ่งเข้าไป
พี่บูเอากระสอบคลุมกระสอบนั่นไงอยู่นั่นไง
วิ่งเนี่ย
คุมคุมนะคะอ่า
เฮ้ยวิ่ง วิ่งเนี่ย
ล็อกวินยางล็อกวินยาง
อ่าเข้าแล้วเข้าแล้ว อ่าเข้าแล้วเข้าแล้ว
เออแต่ว่ามันดีนะ
วิ่งดีดวิ่งดีด
อ่า
ปล่อยปล่อยเอาต้นนี้มา เฮ้ยปล่อยสลิง เฮ้ยปล่อยสลิง ปล่อยปล่อย เอาเดี๋ยวเอานี่เลยแน่นอนกว่า บูมานี่
พี่บูวิ่ง
ไม่ไปแล้วบูมาเลย มันแฝนแล้ว
พี่บูวิ่งหน่อย
เนี่ยตอนนี้บู
มันไม่ออกอ่ะ
บูดึงนิดนึงเออออกละออกละปล่อยมาปล่อยมา ตอนนี้ ปล่อยมาอีก
พอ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 พี่
แต่ฝั่งซ้าย ของเตี้ยๆอ่ะเกาะไว้ เกาะเอากระสอบพาดไว้ เอาเอาเข้า
อย่าข้ามนะพี่
เอาเข้าเอาเข้า อ่ะมาอีกอีก อ่ะพอ พอเก็บ
เร็วพี่บูเร็ว
บู บูบูดึงไปนู่นเลย ไม่ต้องพันดึงไปหัวไปดึงไปดึงดึงไปรอตรงนู้นเลย
หนูว่า พี่บูเมาพี่บู
เออโบดึงไปนำหน้าต้นไปต้นน้ำไม้หน้าเลย
พี่บูเมาเหล้า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถอยถอยถอย
พัน ทำไมรีบ <coughs> พัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น อ่าถอย อ่าพอ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งให้คนเดินไปก่อน เดี๋ยวมันมันดึงไปก่อนไงเดี๋ยวมันไปเหยียบอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่บูดึงเลย
เดี๋ยวมันไปเหยียบอีก อย่าพึ่งไป
พี่บูเขาง่วงหรือเปล่า
อ่าไปไป
แบบ
เบาเบาก่อน
คนนั้นก็ใจเย็น
เบา
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ทำไม อืม บอกว่าอย่าเพิ่งใจร้อน พี่บูงงงง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอียงเอียง
มีมดแดงเต็มเลยเต้ เยบเยบ กอบมดแดงครับ บอบมดแดงปะ ไหน เนี่ย เดี๋ยวมันก็ไป ก้อนหินก้อนใหญ่เลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ล้อหักเหรอ เอาตก
โอ้ยขาดขาดขาด
<laughs>
โอ้ยโล่งอก นั่งลุ้น
พี่บูแหละหมดแรงน่ะเนี่ย
นี่ของพี่ ว่าแกลงตรงนี้หน่อยหนึ่ง
อ่า
ลื่นอ่ะลื่น
เอาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว สิบนาที อ้าว
ไม่เคยขึ้นขึ้นทางซ้าย
ขาดเบล
เคยขึ้นซ้ายไงก็ขึ้นขวา
เร็ว